สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม ZSilver ครับ กับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ครับ นั่นก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม
Tottenham Hotspur.
เราจะมองข้าม
Hugo Lloris.
เกมทางด้านยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับยูโรป้าทั้ง
Number 4,
ใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับ ปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย สเปอร์ที่ต้องเจอกับไลป์ซิกนะครับส่วนแมนยูเจอกับทีมอะไรก็
Number 33, Ben Davies.
น่าไม่รู้ครับเพราะว่าลีกไม่ค่อยดังเท่า ไหร่ แต่นะครับแต่
Number 8, Harry Winks.
เรามาโฟกัสที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษดีกว่าครับเพราะอะไรครับ
Number 11, Eric Lamala. Number 20,
สิ่งที่น่าสนใจครับ
Dele Alli.
แต้มของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่ห่างกันเท่าไหร่นัก
And number 27, Lucas.
แล้วก็กำลังจะรุ้นคว้าตั๋วไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับ ทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์การคุมทีมของโชเซ่มูรินโญ่นะครับต้องคุมทีมเจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจับไม้จับมือทักทายนะครับแต่ของจริงอาจจะเดินผ่านสากหน้ากันไปเฉยๆครับเพราะว่าพรีเมียร์ลีกออกกฎว่าไม่ให้ shake hand นะครับในการเปิดตัวแต่มันก็แปลกๆครับทำไมไม่ให้ shake hand นะครับ โอ้โหแล้ววันนี้อันเดรสเปเรล่าลงด้วยครับสงสัยแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกใจสิ่งนี้ เรามาดูแล้วของท็อตแนมฮอตสเปอร์กัน ท็อตแนมฮอตสเปอร์มาในระบบ 4-2-3-1 ครับจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เรามาดูแล้วของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกัน วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในระบบแปลกนิดนึงครับระบบ 4-2-3-1 เหมือนกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับไม่ใช้ระบบหลัง 3 ที่สามารถชนะทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ แต่วันนี้ใช้ระบบ 4-2-3-1 เพื่อที่จะมาดวลกับโชเซ่มูรินโญ่ครับสำหรับโอเลกุน่าโซชา บอกไว้ของบอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เกม วันนี้น่าจะสนุกแน่นอนครับอันเดสให้กับทางด้านมาซิยาวอันโตนีมาซิยาว ขึ้นหลังมาก่อน วาบิซาก้าเข้ากลางมาที่เฟ สยังพาบอลไปเองเฟสดึงเข้าซ้ายกระชากหนีลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ ตอนนี้อันดับของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่5นะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่อันดับที่8นะครับผม ทั้ง2ทีมนี้ในเลกแรกครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับ2-1ครับสถิติที่น่าสนใจครับเจอกันทั้งหมด55 ครั้งครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แค่ 9 ครั้งครับ ยังไม่ถึงเลข 2 หลักด้วยซ้ำไป นะครับผมแล้วดูบอลอยู่ที่แฮร์รี่แม็คไกวร์ก็เสียบอลไป ทางด้านอันเดอร์เวลต้องเคลียร์ขึ้นหน้ามาก่อนครับ วิลเลียมมงให้กับเนมยามาติชให้กับเฟสมาที่เนมันยามาติช เนมันยามาติชคืนมาก่อนที่วิลเลียมเล่นกับเนมยามาติชคืนที่เลเดลอฟบรูโน่ฟานันส์เจอทางด้านโลเซโซแย่งไปครับ ซาร์โอริเย่ให้กับโลเซโซ อาลีให้กับโรเซโซ
Aurier.
การเจอกันทั้งหมด 55 ครั้งนะครับ อย่างที่ผมบอกไปสเปอร์ยังไม่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง 10 ครั้งเลย
Alderweireld.
แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Here's Lo Celso.
อีกแค่ 5 เกมครับ ก็จะชนะสเปอร์
Lamela.
40 ครั้งครับ เพราะตอนนี้เขาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้
Lo Celso.
35 ครั้งครับ แบ่งกันเป็น เสมอ 11 ครั้งครับผม
Lamela with it.
โอ้โห เยอะมากครับ เล่นในบ้านท็อตแนมฮอตส เปอร์ก็ชนะน้อยครับ
Dele Alli now.
ชนะน้อยมากเวลาสเปอร์เล่นในบ้านตัวเองแล้วดูอาลี่แหวก
Well, Tottenham make progress, but what can they produce from this position?
ไปครับเดนิเอลี่ ให้ลูคัสมาที่วิงส์วิ่งมา ที่เบิร์กไว
Needs an accurate cross.
คือหลังมาก่อน
Davis.
เดวิช เลียดมา ให้กับเดลี่อาลี่
Here's Dele Alli. Individual quality coming to the fore.
เจอ เลเดลฟเก้าครับอ้าวผู้ตัดสิน ให้ ฟาวล์ครับเป็นท็อตแนมสเปอร์ได้ฟรีคิกหน้า
As for the foul, a chance to contemplate what is next, and perhaps a goal from this free kick.
กรอบเขตโทษทางด้าน แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ โอ้โหแล้วแมนยูไปชนะสเปอร์ได้13 ครั้งในบ้านของสเปอร์ครับโอ้โหเป็นอะไรที่เยอะมากครับเยอะจริงๆเยอะจริงๆอารมณ์คล้ายๆฮอมชิงชิง ลูกฟรีคิกของโรเซโซครับระยะวางผลเลย จังหวะนี้ หลอกครับเบิกไฟโรเซโซปั่นลูกนี้ เข้าข้างหน้าต่างครับแม่
Well, I think it's in.
ไม่ได้เข้าประตูครับเข้าข้างหน้าต่างครับ จริงๆนะถ้าสมมุติจะให้ตามประเพณีก็ต้องเข้าทางหน้าประตูนะครับ ไหว้พ่อไหว้แม่ก่อนไม่ใช่แอบเข้าหน้าต่างนะครับผม ไม่ใช่แอบไปมองลูกสาวเขาที่ข้างหน้าต่างนะครับโรเซโซ <laughs> ท็อตแนมสเปอร์นะครับหลังจากที่สะดุดเสมอมาตอนนี้ก็ตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ประมาณ 4 แต้มครับ
Wan-Bissaka, Fred, Bruno Fernandes,
ตามหลัง ทางด้านเชฟฟิลด์
Aaron Wan-Bissaka,
ทางด้านวูฟอย่างละ2 แต้มครับ
Bruno Fernandes has it. Matic,
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จี้ทางด้านเชลซี3แต้มครับเพราะว่านัดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนัดที่สำคัญครับเพราะว่าเชลซีเจอกับ
Wan-Bissaka,
แอสตันวิลล่าทีมที่
options around him.
ไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่สำหรับเชลซีนะครับแต่ก็ไม่แน่ครับเพราะว่าฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
It's with Bergwijn.
นาทีที่18ยังไม่มีอะไรให้ได้ลุ้นสักมากเท่าไหร่นะครับก็ข้อมูลตอนนี้ก็อัดแน่นเต็มที่กันเลย
Winks. Lo Celso.
ทีเดียว
Lamela with it.
ข้อมูลสถิติเราไม่เคยพลาดอยู่แล้วครับ
Aurier.
เพราะเรามีแอปพลิเคชันของทาง
Oh, stylish ball.
ด้าน Premier League อังกฤษครับ <laughs> บุกไวคือหลังมาก่อนที่
Davis. Pure ball control.
และดูวิงส์เล่นกับ เดวิช
He's going forward well here.
พาบอลไปเองว่าจะนีอันเดรสครับ
Well, pass after pass, maybe they can chisel an opportunity.
อาลี ให้มา ที่ เบิกไวปาบอลไปเองแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้ชัดเรียบร้อยกับ1-0จากอีกลาเมรา
Now all of a sudden, one team ahead.
โอ้โห
Things have got to change on both sides.
เปิด มาห้องจ้องขนาดนี้แม่ ไม่มีอะไรจะเหลือเลยล่ะครับผมโอ้ถ้ายิงไม่ได้นี่ตัดขาทิ้งแน่นอนครับสำหรับทางด้าน
Crosses, and when they come in like this,
ลาเมร่าครับ
almost teed up on a plate.
ดู เปิดมาสวยของเบิร์กไวแล้วก็ซัดด้วยซ้ายข้างถนัดของราเมร่า
A finish.
โอ้ 1-0เลยครับ พี่ตูนถูกใจสิ่งนี้ครับ โอ้โหพี่ตูนถูกใจสิ่งนี้ครับนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ หลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลรักเพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับ นะฮะแฟนแมนยู ทำให้ทางด้านแฟนลิเวอร์พูลรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่มขึ้นอย่าง 20% นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจาก 3 นัดก็จะไปหยิบมาเป็น 2 นัดในการคว้าแชมป์ของทางลิเวอร์พูลครับ ต้องตั้งเกมกันใหม่ครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์
Aaron Wan-Bissaka.
ยูไนเต็ด
Well, Manchester United on the back of what was a season of ups and downs when Ole Gunnar Solskjaer moved into the job, replacing Jose Mourinho.
อันเดรสเปเรล่ากระชากมาลูกนี้ก็ไม่ หนีทาง ด้าน เดวิชนะครับ
They went 12 league games unbeaten, but they couldn't really keep that flame burning, Lee.
แล้วเป็นบอลของ สเปอร์ด้วยครับ โซ ชาคิดอะไรอยู่ครับเอาอันเด
Well, there's no doubt when he went into the job, it did have an effect.
รสเปเรล่าลงมา
The bounce effect of a new manager, plus Solskjaer's a Man United man through and through.
เล่นขัดหู ขัดตาแฟนบอลครับ สำหรับอันเดรสนะครับผม
But the players' form dropped off, and some of those players have paid the price.
เช่นเดียวกับทาง ด้าน มหาเทพ ซูเปอร์สตาร์แห่งวงการฟุตบอล
Steven Bergwijn. Now Ben Davies.
สุดยอดเน็ตไอดอลอย่างเจสซี่ลินการ์ดครับยศเยอะไปนิด
Winks.
นึงนะสำหรับเจสซี่ลินการ์ดต้องขออภัยด้วยนะที่อาจจะพูดตกหล่นในยศของเจสซี่ลิ
Lucas with it.
นการ์ดครับแล้วมาติชแย่งไปจังหวะนี้บอลที่มาซิยาวให้กับเจมส์คืนที่มาซิยาวคืนที่เนมิ
And he stopped them in their tracks.
ยามาติให้กับเฟดคืนหลังมาลิดิ
Nemanja Matic has it.
ลอฟ
Lindelof now.
จ่ายมาที่อันเดรสเปเรล่าเห็นว่าบิซาก้าเติมมาจ่ายสวยครับไปล้ำหน้าด้วยอารอนวาบิซาก้าอารอนวาบิซาก้าดึงเข้าซ้ายอารอนวาบิซาก้าปาดมาให้เฟดมาเข้าซ้ายให้วาบิซาก้าดีกว่าตอกส้นมาที่เปเรล่าอันเดรสเปเรล่า
Showing patience as well as persistence in the build-up.
ให้มาที่เฟดไหลมา มาซิยาวคืนโอ้โห อันเดรสเปิดมาก็ยังติดดาวิ
And the defender got the last touch.
ชครับ
That'll be a corner.
ยังครับยังตอนนี้ยังไม่อยู่แล้ว <laughs> ยังไปอินเตอร์แล้ว ตอนนี้อินเตอร์กับแอสลีย์ยังนะฮะที่เซเรียอานี้ตอนนี้ก็ไม่มีแฟนบอลเข้าชมเลยนะเพราะว่าอิตาลีนะครับอย่างที่คนทราบนะครับเพราะว่าไวรัสโควิด 19 19 10แล้วก็บอลเล่ลูกหูยิงลูกนี้มานึกว่าเข้าแล้วแต่ว่าลูคัสครับยืนถูกตำแหน่งนิดนึงครับผมโอ้ทำให้ทางด้านลูกยิงของทางด้านลิลิเลฟครับ
And over comes the
ไม่ผ่านทางด้านลูคัส มูลา แล้วเปิดมาของเฟดอีกทีลูกนี้มงไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่แถว 2 เป็นทางด้านเบิร์กไวให้มาที่โลเซโซ
Lamela.
ลาเมล่าแล้วตอนนี้ครับอยู่ที่ลูคัส
Steven Bergwijn.
โอ้โหอา ลี รีบไปนิดนึงครับ
Really a very poor ball.
เห็นทางด้านแม็คไกวร์นึกว่าเพื่อนร่วมทีมครับที่ไหนได้เป็นเพื่อนร่วมชาติ
Manchester United getting players forward and moving the ball around.
กันนั่นเอง ครับ แล้วทางด้าน วิลเลียมให้กับ มาติดคืนที่วิลเลียมในกรอบเขตโทษชิปมาลูกนี้ไม่ถึงครับติดทางด้านซันเชส
The attack promising as It was scuppered there.
ซันเชสนะฮะก็เคย อยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันนั้นอเล็กซิสซันเชส
Harry Winks now. Dele Alli.
แม่เป็นไงครับโบบะโบปะกันเลยทีเดียว
Lo Celso. Lamela. Well, they are on the wrong end of the scoreline.
ราเม ร่า เล่นกับโรเซโซ
But Lee, your overall thoughts on their current situation?
ตอนนี้ท็อตแนมสเปอร์ก็ซื้อขาดเลย
Well, this United side just needs to up the tempo a little bit in the second half.
ครับหลังจากเสียง ทางด้าน
They've had some joy. The team's nearly clicking, but just not quite.
เดี๋ยว
An awful lot of green space to run into.
ที่เสียให้ กับอินเตอร์ ครับมิดฟิลด์
Well, he's almost been hassled out of play here.
อีลิกเซนครับคริสเตียนอีลิกเซนครับ พูดถึงอีลิกเซนก็นึกถึงอีริกไดเออร์ก็เลยช็อตไปนิดนึงครับผม
Harry Winks now. It's with Bergwijn. Davis.
เดวิช ให้ที่โรเซโซ
Here's Lo Celso. Spraying passes around, almost waiting for the opposition to make a mistake.
ก็ ถือว่า ทำหน้าที่ตกหล่นของทางด้าน อีลิกเซนได้อย่างดีนะ
Well, just couldn't keep the ball.
ครับสำหรับทางด้านโรเซโซครับจำชื่อ เขาไว้
If
The fourth official has
ดีนะครับโรเซโซ
you've been waiting to find out, now we know a minimum of
indicated there will be a minimum of 3
นักเตะที่มาจาก
3 added minutes here.
minutes of added time.
ทีม ใดทีมหนึ่งของลาลิกาสเปนเลยครับ
Maguire. Matic. Williams.
แมนยูก็ครึ่งเกมไปครับแต่ว่าสกอร์
James.
ไม่ได้นำเลยครับเพราะว่าหาช่องอยู่และดูทางด้านมาซิยาวให้กับบรูโน่และกับมาซิยาวบรูโน่แฟร์นันส์ไม่ได้ยิงครับติดทางด้านซันเชส
Nemanja Matic has it. Working away patiently, looking for an opening. Martial outthought by his opponent.
ครับ ทั้งใหญ่ทั้งแข็งทั้งบึกทั้งบึนครับ
No more time left.
ตัวใหญ่หมายถึง ร่างกายนะครับแข็งก็หมายถึง
That is it for the first half here at the home of Tottenham.
ร่างกายเช่นเดียวกันนะครับอย่าคิดมากนะครับผม
Well, this man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Lee.
ตอนนี้ครับทางด้านแมนเชส เตอร์ยูไนเต็ด ต้องกู้วิกฤต แล้วครับหลังจากท็อตแนมสเปอร์ขึ้นนำทางด้าน
Well, Derek, it certainly was a good 45 minutes from the lad. Obviously got the goal to give him the lead, but he's looked very, very lively as well.
แมน เชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ครับสเปอร์ คนยิงก็ เป็น ลาเมร่าแหละครับ นักเตะสัญชาติอาร์เจนตินนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับในครึ่งหลังดูซิว่าทั้งสองกุนซือจะแก้เกมมาดีขนาดไหนเจอกันครึ่งหลังครับใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย ที่เข้ามาดูนะครับยังไม่กดติดตามช่องเรานะครับ YouTube ZSilver นะครับ
Second half is underway here,
อย่าลืมกดปุ่มแดงๆด้วยนะครับตอนนี้
and Manchester United are behind.
เข้าใกล้ 43,000 Subscribe แล้วนะครับตอนนี้ 42,000 Subscribe ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งครับขอบคุณมากมายครับผม
Williams. James.
ตอกส้นมาที่วิลเลียมคืนหลังมาซัดกันมาที่แม็คไกวร์วิลเลียม
Maguire.
ยกมาลูกนี้ครับให้กับเฟตมาที่บรู
Bruno Fernandes has it.
โน่เฟร์นันส์ คอร์สมาลูกนี้ก็ไม่ ผ่าน ครับ
And that was a very fine read.
ไม่ถึงเพื่อนด้วยครับไม่ถึงเจมส์ แดเนียลเจมส์ ก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นนะที่กระโดดเลยนะครับหลังจากเล่นอยู่แชมเปี้ยนชิพ
Lamela.
แล้วฟอร์มร้อนแรงและดูยิงจังหวะนี้มันไม่ตรงกรอบครับสำหรับทาง ด้านเดเล่
Clearly, he's not wearing his shooting boots at the moment.
อารี
Well, strong effort, used his laces, but screwed it well off target.
ลาเมล่าพลาดแล้วนะครับ แต่บอลมันไหลเข้าทางอารียิงด้วยขวาครับมันไม่หนีมือเดคอา ครับเพราะว่ามันไม่ตรง
Well, he's doing everything in his power to help his team get over the line here.
กรอบนั่นเอง
He's kicking every ball.
แล้วเปิดขึ้นหน้ามาลูกนี้ จังหวะนี้บรูโน่ ฟานันส์ให้กับเฟ
Fred.
สมาที่บรูโน่
Bruno Fernandes has it.
เฟสเปลี่ยนมาที่อันเดรสเปเรล่าคือหลังครับเปเรล่า
Pereira. Lindelöf. Aaron Wan-Bissaka.
อาราบาบิซากา ให้กับเฟ ส
Here is Fred. Given away by Manchester United.
แล้วดูครับโรเซโซ มาที่วิงส์ ฮัลโหลวิงส์ ล็อกส้นมาที่
Dele Alli
เดเล ลี่
hanging on to the ball in this fashion suits them.
โรเซโซครับ ให้กับอาลีอาลีเปิดยาวเลยลูกนี้เบิกไวมงโอ้โหมง กะจะมงอ้อมตัวทั้งวาบิซาก้าแล้วไปเก็บบอลแต่อารอนวาบิซาก้าครับทั้งขายาวแล้วก็ไหวพริบดีครับ
Won it back.
เป็นนักเตะสัญชาติ
Lamela.
อังกฤษที่
Dele Alli.
น่าจับตามองนะแต่เล่นฝั่งเดียวกับเทรนต์อาร์โนลด์ครับ
It's Winks. Harry Winks now.
ต้องดูเกรซเซาเกตนะ
Aurier.
ครับว่าจะเรียกใครครับสำหรับทางด้านวาบิซาก้าหรือเทรนต์
Running with the ball confidently.
อาร์โนลด์นะ
No nonsense clearance. James.
ใกล้เข้าใกล้จะยูโรแล้วนะครับฟุตบอลยูโรไม่รู้จะยกเลิกหรือเปล่าถ้าสถานการณ์
Here is Fred. Bruno Fernandes.
ไวรัสโควิด
Fred with it.
-19 คุมไม่
Bruno Fernandes has it.
อยู่ผมว่า ต้องยกเลิกผมสงสัยนะครับ
And 30 minutes left for play in this match.
สงสัยว่าจะต้องยกเลิกเลยครับแล้วสงสัยว่าโอลิมปิกก็จะไม่มีให้ดูด้วยนะครับ
Pereira. At times they make passing look easy.
เฟสให้กับบรูโน่บรูโน่ไหลให้กับมาซิยาวโอ้โหเจอชนผู้สินไม่ว่าอะไรแต่แถวสองเนมันยามาติชเนมันยามาติดดึ
Martial. Making progress.
งคลึงในกรอบเขตโทษระวังโดนเสียบ แต่มาติดไหวพริบทันครับคืนหลังมาก่อน
He has time to play it over.
และดูเข้า
Getting in.
กลางมาบรูโน่เล่นท้ายยากยิงมันตรงตัว
What can he do from this position? Very straightforward for Hugo Lloris.
ทั้ง ด้านอุโกยอลิสนะครับ หายเจ็บกันมาแล้วครับสำหรับโยลิสครับ ล่าสุด
Fred.
มีอาการบาดเจ็บไม่ใช่ครับโยลิสครับ
Pereira. Bruno Fernandes has it.
ควายสวยครับอันเดรสและดูทางด้านมาซิยาวอันโตนีมาซิ ยาวดึงหูและดึงผู้เล่นมา2คนเลยครับแล้วทางด้าน
He must favour the cross. Wan-Bissaka.
วาบิซากาอารอนวาบิซากาให้กับเนมันยามาติดคึงกันอยู่หน้ากรอบเขตโทษหน้าประตูเลยครับ
Nemanja Matic. Aaron Wan-Bissaka.
ครับอารอนวาบิซากาต้องกลับไปเซตกันใหม่ที่ลินเดลฟ
Lindelöf. Maguire.
แม็กไวให้กับทางด้านเฟส
Fred. Fred.
โอ้โหเจอชนด้วยวิงส์ผู้ ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ
Did look as though it was rather a fruitful avenue, but nothing doing.
เจเล่ลี่
Given away by Tottenham.
ก็ไม่ ถึงครับยังติด จังหวะของแฮร์รี่แม็กไกวร์ไหลเลียดๆมา ตอกส้นให้กับบรูโน่
Well, United in control with their possession, but after that it's been disappointing.
ให้กับเฟ ส ย้อนหลังนิดนึงแต่เฟสก็แก้ไขได้ดี
I'd like to see them use those wide areas around the defence, get round them as opposed to trying to go through the middle.
วิลเลียม ดึงคืนที่เฟส ให้กับ วิลเลีย
Strong play here.
มคืนมาที่เฟ
Fred.
สมา และดู
Moving the ball nicely, trying to cut Martial
ทางด้านตอกส้นและดูยิงโอ้โหแต่เซฟอีกทีหนึ่งมองได้ไหมแมนมันนิดนึงแต่ผู้ตัดสินให้ฟาวครับแต่เคลียร์ลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ให้
getting through. Still possibility. Fred solving the problem.
ฟาวเลยครับ โอ้โห
Spurs to make a personnel switch now.
เกือบครับแมนเชสเตอร์แต่เกือบตีเสมอครับวิงส์ออกนะครับทางด้านเอาตองกี้เอ็นดองเบเร่ลงมาแทนวิงส์นะครับผม วิลเลียม ทุ่มมาลูกนี้เนมยามา ติช
Nemanja Matic has it. The cross is on.
ดูหูกระดกลูกนี้สวยครับแต่ว่า
Martial.
ยังครับยัง
Smuggled away.
ไม่เป็นแล้ว ในเวลาของแมนยู timing ยังไม่ถึงครับ นาที74เข้าไปแล้วครับ เป็นเตะมุมของยูไนเต็ด โดยบรูโน่ ฟาร์นันส์บรูโน่เปิดมาลูก
And he's fired over the corner.
นี้เลียดไปนิดนึง
And a corner there that really lacked guile.
ลูคัส ต้องเคลียร์ออกมาโรเซโซเอาบอลลงก็เจอทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลุมกินโต๊ะเลยครับ เนมายามาติช มา ติดคืนหลังที่วาบิซากา
Manoeuvring his way forward.
ฟอร์มของโชเซ่มูรินโญ่ช่วงนี้ยังไม่ชนะเลยนะ
Pereira.
ครับสำหรับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์
Well, the fans enjoyed that pass. Well, just couldn't keep himself onside.
และลูกนี้อารอนบาบิซาก้า ถึง สปรินต์ไปนะครับแต่ก็ล้ำหน้าอยู่ดีครับ เปิดมาลูกนี้แม็คไกวร์ให้กับวาบิซาก้า
Quick thinking to dispossess his opponent.
อารอนวาบิซาก้ามาที่เนมยามาติชคืนที่วาบิซาก้าครับ เลี้ยงขนานเส้นมาวาบิซาก้าเข้ากลางมาที่เนมยามาติช ติดให้กับเทอร์นันเดสเล่นท่าการส่งนิดนึงครับ
Wan Bissaka. Maguire.
แม็คไกวร์
Aaron Wan-Bissaka.
ถ้าบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำอยู่แล้วก็เล่น แบบนี้ผมเชื่อเลยครับแต่ตอนนี้สกอร์ตามครับแต่ก็ยังชิวกันอยู่เลยนะครับผม
Nemanja Matic has it. Bruno Fernandes. Matic on the ball.
ไม่เห็น รีบร้อนเลยเท่าไหร่ครับ
This could be an interesting avenue.
ขึ้นหลังมา เปิดมาอีกทีก็ยังติด
Possession lost, intercepted.
Well, this Tottenham team have worked their socks off today to get themselves into this position.
แบบนี้นี่ รูปเกมแบบนี้ นึกถึงมาคัช รัชฟอร์ดเลยครับกับปอป็อกบานะฮะ
Just need to see it out now. The fans are doing their bit.
ป็อกบาก็อยากเล่นเหลือเกินเหลือเกินนะครับกับทางด้านบรูโน่
Here's Ndombele.
แฟร์นันส์
Attempting to play catch-up in this second half.
ฟอร์มร้อน แรงครับสำหรับบรูโน่ แฟร์ นันเดสนะครับผมหรือบรูโน่แฟร์นันส์นะครับ
Lee, what ought the priorities to be?
ได้ 2อย่างครับไม่ต้อง
United in the past have been late goal specialists.
สงสัยทำไมผมเรียกว่าแฟร์นันส์
They won't give up, we know that.
เพราะว่าเจ้าตัวออกมาพูด เองว่าตัวเองชื่อบรูโน่
Pile on the pressure.
แฟร์นันส์นะครับ
Surely they will get one more chance.
Davis,
แต่ก็ได้2 แบบครับบรูโน่แฟร์นันส์
and it's a case of just 5 minutes left.
บรูโน่แฟร์นันเดส
Here's Ndombele.
แฟร์นันส์เดสได้หมดครับ
It's with Bergwijn.
ไม่ผิดแล้วครับภาษา ก็เหมือนภาษาอีสานแหละครับ
Ndombele. Dele Alli.
มันก็จะมีนะฮะ ภาษาเหนือภาษาใต้เลยครับภาษากลางภาษาอีสานครับ
Aurier. Dele Alli now.
Please give a round of applause for today's man of the match,
Lo Celso.
number 11,
โลเซโซ
Eric
ให้
Aurier.
Lamela.
โอลิเย่มาที่ลาเมล่าเล่นโอลิเย่ ลาเมล่าคืนที่โอลิเย่
Aurier. Space
มาที่ลา เมล่า
for the cross.
โลเซโซเข้าซ้ายดึงเข้าซ้ายแต่เจอ จิ้ม
The referee has indicated there will be a minimum
เวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับเร่งหน่อยครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
of 2 minutes of added time.
และเจมส์ตำแหน่งดีด้วยครับเอาเลยครับทางด้านเดนิเอลเจมส์เดนิเอลเจมส์ลูกนี้กระชากไปในกรอบเขตโทษ
Goal.
เดนิเอลเจมส์เห็นเพื่อนใจยิงยัดติดเสาสุดท้ายเคลียร์ทิ้งผู้ตัดสินเป่าหมดเวลา
Keeping at it.
ระเบิดเวลา โอ้หมดเวลาเลยครับผมแม่ จังหวะสุดท้ายครับ นึกว่าจะตีเสมอแล้วนี่นักเตะเสียดายกันเต็มเลยครับ โอ้โห
Well, I think it's accurate to say, Lee, that this man was the light bringer for his side.
แมนเชส เตอร์ยูไนเต็ด ครับ ยังครับยั งไม่สามารถเอาแต้มได้
Always a man to watch for the opposition, but they couldn't keep tabs on him in that vital moment when he grabbed that goal.
ในถิ่นของลูกทีมของ โชเซ่มูรินโญ่ อย่างท็อตแนมสเปอร์ครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับใครที่ยังไม่กด subscribe ช่วยกดให้เราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับนัดหน้า see you โคตรเท่เป็นไงล่ะ อย่าซีเรียสนะ อันนี้แค่เกมจำลองให้ดูเฉยๆครับ